สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับไอทออโต้กันเหมือนเดิมนะฮะวันนี้ผมมีรถเข้าใหม่นะครับ เป็นสีหายากนะครับ หรือว่าสีดำนั่นเองนะครับ มีลูกค้าหลายท่านเนี่ยโทรเข้ามาสอบถามกันค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ในที่สุดเนี่ยเราก็หารถนะครับ เข้ามาให้คุณลูกค้าได้แล้วนะครับ ใครที่สนใจหรือว่ากำลังตามหาสีนี้อยู่นะครับ ก็ห้ามพลาดเลยนะครับสำหรับสีนี้นะในส่วนของคันนี้เลยนะครับ Toyota Camry 2.0 รุ่น G ปี 2018 นะครับ คันนี้เนี่ยเป็นรถหน่วยงานมือเดียวประวัติศูนย์ตรวจสอบได้นะครับ ราคาไม่แรงนะอยู่ที่ 679,000 บาทเท่านั้นนะครับ รถสวยๆ เดิมๆ จากโรงงานคันนี้นะครับ ใครที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยที่เบอร์โทร 0894807362 นะครับ ผมไอทออโต้ยินดีให้บริการเบอร์โทรของผมสามารถแอดไลน์ได้เหมือนเดิมนะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่อยากเข้ามาดูรถตัวจริงเลยนะครับ มาทดลองขับกันได้นะครับ ไม่เสียตังค์ไม่คิดค่าบริการนะครับ บริษัทธออโต้ตั้งอยู่ติดถนนใหญ่สุวินทวงศ์มีนบุรีกรุงเทพร้านเปิดทุกวันทำการ 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะฮะเรามาดูรายละเอียดของตัวรถคันนี้กันเลยนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยเข้ามาได้ประมาณ 2 วันนะครับ 2 วันแต่ว่าพอดีว่าผมติดภารกิจนะครับ ก็เลยเพิ่งมาได้รีวิวให้ดูนะครับ ตัวรถตอนนี้ก็ได้ทำการปรับสภาพนะครับ พร้อมตั้งขายเป็นที่เรียบร้อยนะครับเป็นตัวโฉมก่อนหน้า All New นะครับ กระจังหน้าเป็นโครเมียม 1 เส้นยาวนะครับ ตั้งแต่ไฟซ้ายถึงไฟด้านขวาเลยนะครับเหลี่ยมสันตัวรถเดิมๆคมชัด รับประกันโครงสร้างไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำผมวารันตีหลังการขายให้อีก 1 ปีเต็มนะครับ หายห่วงปลอดภัยอย่างแน่นอนนะป้ายทะเบียน 7กไก่ดเด็ก 4907 กรุงเทพมหานครได้ป้ายนี้ใช้งานเลยนะครับสำหรับไฟหน้าคันนี้นะครับจะเป็นชุดโครมเดิมจากโรงงานแบบโปรเจคเตอร์นะครับตกแต่งด้วยไฟ Daytime Running Light LED และก็ไฟเลี้ยวเนี่ยจะอยู่ในโครมเดียวกันนะครับไฟดวงใสๆแบบนี้นะครับไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะครับเซ็นเซอร์หน้าด้านซ้ายขวามีให้ 2 จุด ด้านล่างตกแต่งด้วยไฟตัดหมอกนะครับ ก็ยังเป็นตัวหลอดไส้ธรรมดาอยู่นะสำหรับไฟตัดหมอกและก็ตกแต่งด้วยกรอบโครเมียมนะส่วนช่องลมเนี่ยจะเป็นสีเทาดำเมทัลลิกนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับเป็นเทาดำเมทัลลิกสวยๆเดิมๆนะครับรถเดิมนะครับสีนะฮะเดิมๆนะครับ warranty โครงสร้างให้นะครับไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับตัวรถเนี่ยประวัติศูนย์นะครับตรวจสอบได้ที่ศูนย์โตโยต้าได้ทั่วประเทศเลยนะครับติดฟิล์มให้เรียบร้อยนะครับพร้อมกับตัวคิ้วกันสาดนะครับโลโก้นะฮะที่ติดมากับตัวรถก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับไม่มีร่องรอยของการชำรุดนั่นเองนะครับ สำหรับตัวล้อและยางคันนี้นะครับจะเป็นแม็กอลอยเดิมจากโรงงานขอบ 16 นะครับล้อแม็กก็สภาพประมาณ 95% นะครับก็มีร่องรอยการใช้งานมาบ้างเล็กน้อยนะครับอาจจะมีรอยถลอกจากสะเก็ดหินบ้างเล็กน้อยนะครับผมตัวแม็กเนี่ยเป็นแม็ก 5 รูนะครับได้ดิสเบรก 4 ล้อระบบเบรก ABS นะครับส่วนยางคันนี้ที่ติดมากับตัวรถเนี่ยจะเป็นยาง Firestone นะครับยาง Firestone นะครับคันนี้เป็นยางปี 2022 สัปดาห์ที่ 15 นะก็เป็นยางใหม่นะครับปีเดียวเองนะครับรหัสยาง 215/60 R16 นะครับดอกยางก็ยังร่องลึกๆนะครับพร้อมใช้งานนะครับสภาพแบบนี้ก็ใช้ได้อีกเลยนะครับประมาณปีถึง 2 ปีเลยทีเดียวนะครับอยู่ที่การใช้งานของลูกค้าแล้วนะครับผม ส่วนโครงสร้างนะครับซุ้มล้อก็เดิมนะครับตัวนี้เนี่ยที่เห็นรอยซีลสีเทาเนี่ยรู้สึกว่าเจ้าของเดิมเนี่ยน่าจะทำการพ่นกันสนิมมาให้ใหม่นะครับดูได้เลยนะครับ นะฮะแต่ว่าได้เป็นรอยซีลเดิมนะครับผมโช้คเดิมนะครับหัวนงหัวน็อต นะครับโช้คเนี่ยรอยแต้มสีมา QC โรงงานยังอยู่เลยนะครับก็พ่นกันสนิมช่วงล่างมาให้เรียบร้อยนะคันนี้ก็ต้องบอกเลยครบทุกองค์ประกอบนะครับตัวรถพร้อมวิ่งพร้อมใช้งานเรียบร้อยแล้วนะภาษีพรบเราต่อให้ใหม่หมดกันปีหน้าใช้งานกันยาวๆนะครับกระจกมองข้างเป็นแบบปรับและพับไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับเหลี่ยมสันตัวรถเดิมๆแบบนี้เลยนะครับเหลี่ยมสันไม่มีคดไม่มีเบี้ยวประตูไม่มีตกนะครับมือเปิดเป็นแบบ smart entry กุญแจได้เป็นรีโมท smart keyless นะครับสภาพสวยๆโครงสร้างเสาบีก็ของเดิมเลยนะครับไม่มีรอยบุบสลายไม่มีรอยลักยิ้มนะครับผมหัวน็อตประตูนะครับ น็อตเดิมสีเดิมนะครับหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีถอดนะครับทางด้านบนและก็ด้านล่างสภาพเดิมๆแบบนี้สติกเกอร์มอก.สภาพสมบูรณ์นะครับแผ่นเพจเดิมแท้ศูนย์จากโรงงานไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะครับรถผลิตปี 2018 เดือนเมษนะครับแล้วก็จดปี 2018 นะครับตรงปีไม่ได้ลากจดนะภายในก็จะได้เป็นสี two-tone นะครับสีดำนะครับสีดำนะครับแล้วก็ตัดด้วยตัวเบาะเนี่ยที่เป็นสีน้ำตาลนะครับหรือว่าที่เราเรียกกันสีอิฐนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีลายไม้ดีไซน์สวยงามนะครับภายในกว้างมากๆนะครับผมรถ Toyota Camry เนี่ยก็ต้องถือว่าเป็นรถเก๋งซีดานนะครับไซส์ใหญ่ไซส์ XL ของค่าย Toyota เลยทีเดียวนะครับเป็นรถระดับผู้บริหารใช้งานนะครับคันนี้เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยของหน่วยงานจะเป็นรถประจำตำแหน่งนั่นเองนะครับคันนี้ได้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับไม่เคยติดแก๊สไม่เคยดมแก๊สนะครับไม่เคยจดป้ายเหลืองหรือว่าป้ายเขียวไม่ใช่รถโรงแรมนะครับใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับคันนี้ก็ เป็น Toyota Camry นะครับ 2.0 รุ่น G ปี 2018 นะครับผมราคา 679,000 บาท สีดำเดิมๆจากโรงงานสภาพสวยเนียนกริบนะครับ สนใจทักเข้ามาโทรเข้ามานะครับ 0894807362 นะครับผมสำหรับด้านหลัง ฝาท้ายเดิมแน่นอนนะครับ ตกแต่งด้วยคิ้วฝากระโปรงท้ายแบบโครเมียมนะครับ โลโก้ที่ติดมากับตัวรถอยู่ครบถ้วนสภาพสมบูรณ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโลโก้รุ่นนะครับ ตาสัญลักษณ์นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวหัวฉีดของ D4S แล้วนะครับผมแล้วก็กันชนด้านหลังจะมีเซ็นเซอร์นะครับ ให้ 4 จุดเลยนะครับผม4หลัง 4 หน้า 2 นะครับ ด้านล่างตกแต่งด้วยไฟทับทิมนะครับ ไฟเบรกดวงที่ 3 จะอยู่ด้านหลังมีไล่ฝ้ามีม่านหลังไฟฟ้าให้ นะสำหรับคันนี้เนี่ยตัวกล้องถอยหลังเนี่ยที่ติดกับตัวรถจะยังไม่มีนะครับสำหรับรุ่น 2.0G นะครับฝาท้ายก็เปิดจากตัวรีโมทได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างด้านในกันแล้วก็ห้องเก็บของกันนะครับ ห้องเก็บของเนี่ยใหญ่อยู่แล้วนะครับสำหรับ Toyota Camry นะครับถุงก๊อฟกระเป๋าเดินทางเนี่ยวางได้สบายๆนะครับ 1-2 ใบ ไม่มีปัญหาอย่างแน่นอนบอดี้ใหญ่นะครับ สภาพเดิมๆสวยๆแบบนี้เลยคมเพิ่มนะครับ ไม่มีรอยฉีกขาดนะครับผมโครงสร้างด้านหลังรอยซีลรอยเชื่อมเดิม เม็ดอาร์ตคมสวยชัดเจนนะครับเม็ดอาร์ตหุ่นยนต์คมสวยชัดเจนนะครับฝาทงฝาท้ายเดิม นะครับผมรอยตรงรอยซีลเนี่ยตัวเล็บจิกเข้าปกติเลยนะครับโครงสร้างเดิมนะครับ เรา warranty ให้นะในเรื่องของบอดี้โครงสร้างเครื่องยนต์นะครับ ตาปงตาปั๊มโตโยต้ากระจกหลังชัดเจนแบบนี้นะครับ รอยซีลรางน้ำเดิมเม็ดอาร์ตคมสวยนะครับผมมาดูโครงสร้างด้านล่างนะฮะ แม่แรงเครื่องมือยางอะไหล่นะครับ ตัวโฟมนะครับ ที่เป็นถาดรองมาให้ก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์ไม่มีรอยฉีกขาดไม่มีรอยแตกยางอะไหล่ได้เป็นล้อแม็กลายเดียวกับด้านนอกนะครับยางอะไหล่ไม่มีร่องรอยของการชำรุด นะฮะผมตัวยางอะไหล่ก็ไม่เคยแตะพื้นเลยนะครับ ไม่เคยแตะพื้นเลย สภาพสวยๆดิบๆเดิมๆแบบนี้นะครับ เป็นยาง Bridgestone นะครับผม โครงสร้างด้านหลังดูได้เลยนะครับ รอยซีลนะครับ รอยเชื่อมเดิมสีเดิมนะครับ เม็ดองเม็ดอาร์ตคมสวยนะครับ ไม่มีร่องรอยของการ ไม่มีร่องรอยของการเจาะตัวเครื่องตัวถังนะครับขออภัยนะพอดีโทรศัพท์หลุดมือนะฮะ ไม่มีการเจาะตัวเครื่องหรือว่าตัวถังนะครับ ไม่มีการติดแก๊สนะคันนี้ผม warranty นะครับ ไม่เคยติดแก๊สไม่เคยดมแก๊สนะครับ รถเครื่องยนต์เบนซินล้วนๆนะครับคันนี้นะ อัตราการสิ้นเปลืองนะครับของน้ำมันรุ่นนี้เนี่ยถ้าในข้อมูลนะครับของทางโตโยต้าที่เขาลงโฆษณาไว้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 15 กิโลต่อลิตรนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ 15 กิโลต่อลิตรนะครับ แต่จากการใช้จริงนะครับ จากลูกค้าที่ใช้จริงและบอกมาเนี่ยอยู่ที่ประมาณนะครับ 13 กิโลต่อ 1 ลิตรนะครับ อันนี้คือวิ่งในตัวเมืองนะ วิ่งในตัวเมืองนะครับ อยู่ที่ประมาณ 13 กิโลลิตรนะครับ 15 กิโลลิตรเนี่ยต้องวิ่งต่างจังหวัดนะครับ วิ่งทางไกลต่างจังหวัดอย่างนี้เนี่ยจะได้ประมาณ 15 กิโลต่อลิตรนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์นะครับ อันนี้ผมก็สตาร์ทเครื่องเลยนะครับ ดูไฟโชว์กันครบถ้วนเลยนะฮะ เรือนจอนะหน้าปัดเรือนจอนะครับ ก็ตรงกลางเป็นดิจิตอลเช่นเดิมนะครับสำหรับรุ่นนี้นะฮะแล้วก็ตกแต่งด้วยโทนสีดำนะครับ กับสีน้ำเงินนะครับ ก็ต้องบอกว่าสวยงามเลยนะครับ ไมล์เดิมไมล์แท้นะฮะ146,523 โล นะครับไมล์เดิมไมล์แท้ตรวจสอบได้ประวัติศูนย์ตรงเป๊ะเป๊ะเลยนะครับผม แผงประตูนะครับ เป็นโทนสีดำล้วนที่พักแขนเป็นหนัง กระจกเนี่ยจะได้เป็นปรับแบบ Full Auto สี่บานนะครับ ตกแต่งลายไม้สวยงามนะฮะ แล้วก็มีระบบ central lock กระจกมองข้างปรับและพับไฟฟ้านะครับ memory set เบาะ2หน่วยความจำเช่นเดิมนะครับ ออปชันที่ติดตัว Camry มานะครับ ตั้งแต่รุ่นแรกเลยนะครับ Park Sensor นะฮะ Park Sensor คือระบบแจ้งเตือนนะครับ ของตัวเซ็นเซอร์รอบตัวรถ Toyota Camry คันนี้นะครับ BSM นะครับ ตัวนี้จะเป็นแจ้งเตือนการแซงซ้ายแซงขวานะครับ ที่กระจกมองข้างของเราเนี่ย จะมีสัญลักษณ์นี้นะครับ เขาจะแจ้งเตือนอยู่นะฮะเวลามีรถเนี่ยแซงซ้ายหรือว่าแซงขวาหรือว่ามาจากทางซ้ายทางขวาตัวนี้เนี่ยเขาจะขึ้นแสงไฟให้นะครับ ก็ทำให้ มองง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ และก็ในส่วนของตัวระบบกันลื่นไถลนะครับคันนี้เนี่ยเวลาเราใส่เกียร์ถอยหลังเนี่ยกระจกเขาจะ พับลงเองอัตโนมัตินะครับผมกระจกเนี่ยเขาจะหันหน้าลงอัตโนมัติ เพื่อทำให้เราเนี่ยถอยหลังได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของคอนโซลด้านหน้าจะเป็นโทนสีดำนะ ตกแต่งลายไม้สวยงามนะครับพวงมาลัยหนัง multifunction ตัวนี้เนี่ยเป็นพวงมาลัยแบบใหม่แล้วนะครับสำหรับปี 2018 นะ ถ้าเป็นปี 17 ต้นปีพวงมาลัยเนี่ยจะเป็นหนัง 4 ก้านนะครับ แต่พอเป็นปี 2017 ปลายปีขึ้นมานะครับ หรือว่า 2018 เนี่ยจะเป็นหนัง 3 ก้านแบบนี้นะครับ ได้แอร์แบ็กทั้งหมด 7 ใบรอบตัวรถ นะครับผม แล้วก็ด้านบนเนี่ยจะตกแต่งลายไม้นะครับ ก็ต้องบอกว่าสวยงามและก็ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับผม แล้วก็ในส่วนของคอนโซลด้านซ้ายเนี่ย ขออภัยนะครับ พวงมาลัยด้านซ้ายเนี่ยจะเป็น control เครื่องเสียงเครื่องเล่นนะครับ ปรับโหมดเปลี่ยนโหมดได้นะ ด้านขวานะครับจะเป็น control หน้าจอนะครับ ของตัวเรือนหน้าปัดเรือนไมล์นะครับผม แล้วก็มีระบบ cruise control ให้เช่นเดิมนะครับผม เครื่องเล่นของรุ่นนี้นะครับที่เป็นปี 2018 ก็ยังเป็นวิทยุนะครับ CD เดิมจากโรงงานอยู่นะครับ ยังไม่เป็นหน้าจอ touch screen นะ ต้องเป็นรุ่น 2.5G ขึ้นไปนะ แล้วก็ในส่วนของแอร์ก็จะเป็น Duo ซ้ายขวานะครับ เป็นแอร์ออโต้เช่นเดิม มีม่านหลังไฟฟ้าให้นะครับ คอนโซลตรงกลางก็จะเป็นลายไม้เช่นเดิม เกียร์ถุงแล้วนะครับ รุ่นนี้ ตกแต่งหัวเกียร์ลายไม้นะเป็นเกียร์แบบขั้นบันไดนะ ตัวนี้ก็เกียร์ smooth มากยิ่งขึ้นใช้งานง่ายนะครับ เข้าเกียร์ง่ายนะฮะ ช่องชาร์จไฟ ช่องเสียบสาย AUX USB ให้อย่างละ 1 ช่องนะครับ มีที่วางแก้วให้ 2 ใบเช่นเดิมนะครับผม ส่วนตรงนี้ก็เป็น QI นะครับ Wireless Charge โทรศัพท์รองรับทั้ง Apple CarPlay นะฮะ หรือว่า Android ก็รองรับหมดเลย ที่พักแขนนะเป็นหนังนะ ด้านในเก็บของได้เยอะนะ ค่อนข้างกว้างเลยทีเดียวนะครับผม ส่วนเบาะเนี่ยเป็นเบาะหนัง นะครับ เดิมโรงงานนะครับ สี ส้มนะครับ หรือว่าสีอิฐที่เราเรียกกันนะครับผมเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะฮะคนขับปรับได้ 8 ทิศทางนะครับ ส่วนคนนั่งข้างๆ ปรับได้ 6 ทิศทางเบาะสภาพเดิมๆโรงงานแบบนี้เลย นะฮะไม่มีรอยยับไม่มีรอยฉีกขาดสภาพสมบูรณ์นะครับ ตัวรถพร้อมใช้งานเบาะสวยๆทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลัง ด้านหลังเนี่ยตัวเบาะเนี่ยแทบจะไม่มีร่องรอยของการใช้เลยนะครับ สภาพเดิมเนียนกริบแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของที่พักแขนมีให้ครบถ้วนนะครับ ตกแต่งลายไม้ ด้านหลังเปิดปิดได้เช่นเดิมนะครับ แล้วก็มีแอร์ตู้หลังที่ตกแต่งลายไม้ให้เหมือนเดิม ม่านหลังไฟฟ้านะครับ แน่นอนนะสำหรับ Toyota Camry นะครับ แล้วก็ด้านข้างๆเนี่ยก็จะเป็นดึงมือเอานะครับ มีให้ทั้งสองฝั่งด้านในกว้างนั่งสบายนะครับบางทางขึ้นมีแผ่นเพจสวยๆให้ นะครับหลังคาเดิมฝ้าเดิมนะครับไม่มีรอยเปื้อนขีดเขียนรอยฉีกขาดรอยเจิมนะ มีไฟส่องแผนที่ให้2ตู้นะครับ เช่นเดิมนะครับผม ส่วนโครงสร้างนะครับกระดูกงูนะครับเม็ดอาร์ตคมสวยนะฮะเม็ดอาร์ตหุ่นยนต์คมสวยแบบนี้นะครับ ไม่มีเชื่อมนะครับ ไม่มีรอยเชื่อมนะ เม็ดอาร์ตเดิมนะครับ ตัวนี้เม็ดอาร์ตเดิมโรงงานนะครับ ผมใครที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ที่เบอร์โทร 0894807362 นะครับ อยากเข้ามาดูรถตัวจริงมาทดลองขับกันได้นะครับสำหรับคันนี้นะ Toyota Camry นะฮะ 2.0G ปี 2018 นะครับผม ปี 2018 นะครับโฉมก่อนตัว All New Minor Change ณ ปัจจุบันนะครับ ผมขาย 679,000 บาทเท่านั้นนะครับ สีดำเดิมๆจากโรงงานรถมือเดียวจากป้ายแดงเป็นรถหน่วยงานประวัติศูนย์ตรวจสอบได้นะครับผมเครื่องยนต์เดิมนะครับ เครื่องยนต์เดิมนะครับ W เป็นเครื่อง VVTiW นะครับ เครื่องยนต์ 4 สูบนะ 2.0 ลิตรนะครับ 2,000 ซีซีนะครับ เครื่องยนต์เดิมๆจากโรงงานคันนี้นะครับ ก็ตอนนี้ผมสตาร์ทเครื่องอยู่นะครับ สังเกตได้เลยว่าค่อนข้างนิ่งนะฮะ นิ่งเลยทีเดียวนะครับ เครื่องแคมรี่ก็ต้องบอกว่านิ่งมากแน่นอนนะครับผม แล้วก็หัวนงหัวน็อตนะครับ รอย mark รอยแต้มสีรอย QC สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับ ระบบเบรก ABS ภายในสะอาดนะครับ ไม่มีคราบน้ำมันเครื่องนะครับ คราบขี้ดินขี้ปูน คราบขี้ฝุ่นนะครับ หรือว่าขี้ดินนะฮะเปื้อนอยู่ด้านใน นะสภาพสวยๆเนียนๆกริบๆแบบนี้นะครับ น้ำยาสีชมพูสวยเดิมโรงงานแบบนี้นะครับ ภายในสะอาดนะครับผม แล้วก็เบ้าโช้คโครงสร้างเดิมหัวนงหัวน็อตรอย mark สีรอย QC ชัดเจนนะครับคานด้านในน็อตเดิมไม่มีแกะไม่มีถอด นะครับ ด้านซ้ายด้านขวานะครับไม่มีนะฝากระโปรงเนี่ยมีงานสีมานะครับ มีงานสีมานะครับผมมีรอยแกะนะ ส่วนด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยของเดิมนะครับไฟหน้าเดิมแท้ศูนย์โรงงาน ไม่เคยแตกไม่เคยบิ่นนะครับผมของเดิมจากโรงงานนะ แล้วก็ ด้านหน้านะช่องลมเดิมนะครับผม ตัวแต่เนี่ยรอย mark รอย QC ชัดเจนนะครับ คานหน้านะครับ หัวนงหัวน็อตไม่มีแกะนะครับผมคานเดิมนะครับ ไม่มีกระทบนะ แล้วก็ตัว เขาเรียกตัว เปิดปิดของตัวฝากระโปรงเนี่ยสภาพสมบูรณ์นะครับ รอยแต้มสีชัดเจนแบบนี้นะด้านซ้ายด้านขวาของเดิมหมดนะครับ รับประกันในเรื่องของโครงสร้างนะครับ ตัวรถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ วารันตีหลังการขายให้อีก1 ปีเต็มนะครับ ใครที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับ ที่เบอร์โทร 0894807362 นะครับสำหรับ Toyota Camry สีดำนะครับ รุ่น 2.0G ปี 2018 นะครับ ราคาเบาๆนะครับ 679,000 บาทเท่านั้นนะครับ ตั้งอยู่ที่นะครับบริษัทธออโต้ติดถนนใหญ่สุวินทวงศ์มีนบุรีกรุงเทพร้านเปิดทุกวัน 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ